ครับสวัสดีครับ วันนี้มาตัดไม้ไปทำตอกนะครับ ไม้ไผ่เลี้ยงนะลำนี้นะ ไม่แน่ใจว่ามันแก่หรือว่า มันโดนไฟไหม้นะแต่ว่ามันก็โอเคนะโอ้ยแข็งดีมาก นี่นะลำนี้นะ นี่ลำนี้ ขึ้นไปนู่นนะ ตามดูครับเดี๋ยวตัดลงมาดูว่ามันจะมี ว่ามันจะแข็งขนาดไหนครับเอาไปทำตอก ผิวข้างนะ โอเคครับผม ตรงโคนก็แก่ ประมาณนี้ครับผมโคน แต่มัน ป้องสั้น ต้องเอาช่วงปลายๆหน่อย ตัดตรงนั้นออก ไม่เอาครับผม เอาแต่ช่วงนี้ แก่พอทำได้ทำต่อเลยนะ โอเคครับผม ได้ประมาณ สามป้อง มันเป็นไม้ที่ เหมือนมันโดนไฟไหม้แล้วมันมันค่อยแก่นะมันจะตายแล้วนะ แต่มันก็แก่พอสมควรอยู่นะ ได้แค่นี้ก็น่าจะแก่มากแล้วนะ หนึ่งสอง สามความยาวประมาณสี่สิบโดยประมาณ ตามต่อครับมันจะมีไม้อีก เจออีกสองลำ นี่ ลำนี้นี่ครับ นี่ลำตรงปลายชี้นี่ครับลำนี้นี่เห็นไหม นี่ลำนี้เอียงไปนี่ แล้วก็มีลำนี้นี่ นี่ลำนี้ตรงๆนี่ นี่ นี่ลำนี้นี่ นี่ ตรงๆนี่ตรงขึ้นไปนี่นี่ลำนี้นะนี่นี่นะ แก่เหมือนกันนะครับนี่แต่ว่าเข้าไปตัดยาก ต้องดูว่าจะเข้าไปตัดได้ไหมเดี๋ยวตัดแล้ว เดินมาดูกัน มีอะไรครับ ไม้ ไอ้ คนเฒ่าอยู่บ้านอยู่อยู่นาข้างกันนี่แหละ เดี๋ยวตัดไป ใช้ ฝั่งนี้ก็แก่นะมีมีมีอยู่ นี่มีลำนี้นะแก่มากนี่ครับนี่ นี่ลำนี้นี่ นี่โคตรแก่เลยดิ เออลำนี้คืออยู่โอเค เดี๋ยวตัดลงมาดูโอเคครับผม แก่มากแก่มาก จะได้นี่นะ มีแค่ลำนี้ลำเดียวนี่ นี่ขึ้นไปนู่นนี่ลำนี้ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็คือจบเลยก็ได้แค่สามป่องนั้น เอาไปลองทำดูโอเคครับผม ตามต่อนี่ฟันดู อู้ มีดโอ้ยแก่ไม่แก่ครับดูมีดครับ ดูนะครับ มีดบินเลยครับนี่ แก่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 อยู่นะ แก่ก็ สามป่องนั่นอีกนะ โคนมันโอเคครับผม โอเคครับ ดูไม้ครับ ไม้ลำนี้นะที่ตัดมาเมื่อกี้นะ ยาวไปนู่นนะ ช่วงกลางๆมันก็ จะยาวหน่อย ก็ แต่สิ่งสำคัญคือ นี่นะ ปลายกุดนะนี่นะโคตรแจ่มเลยครับนี่นะ ชี้ตายนะโอ้โห โคตรดีเลยดูนะครับปลายมันกุดนะลำนี้นะ เป็นไม้สมบูรณ์อยู่นะ ปลายกุดโอเคโอเคถือว่าได้ของดี ผมไม่รู้ว่ามันเป็นปลายกุดนะ โอ้ตามตำราเลยนะนี่คำตอกสันนูนี่โคตรแจ่มเลยนะ ช่วงปลายๆนี่ไม่ไม่เอานะ มันเหมือนจะไม่ค่อยแก่นะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆมานี่ มันก็ได้โอ้ความยาวแค่ นี่นะสามสิบเองนะ อันนี้ก็น่าจะไปทำพวกคันเบ็ดอะไรนะ แต่ถ้าพวกช่วงกลางๆเนี่ยไปทำตอกได้ประมาณสี่ห้าป้องนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวตัด แล้วค่อยทยอยเอากลับบ้านโอเคครับ ได้สามป้องครับนี่นะ ความยาวประมาณสามเก้า สามแปดประมาณนี้นะ แล้วก็อยู่ในรถ อีก อีกลำหนึ่ง คัดไม้ ถ้าไม่ยาวถ้าไม่สวยก็ไม่เอานะ คัดมาได้ประมาณนี้ครับนี่ นี่ แก่โหดูมาครับไม้โคตรแก่เลยครับ <laughs> ได้หนึ่งสองสามสี่นะ ความยาวน่าจะประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะโอเค ดูครับผมผ่าผ่าไม้ออกมาแล้วสีก็จะเป็นลักษณะนี้นะ สีโคตรโคตรเข้มเลยนะครับ โอ้ไม้แก่ต้องเป็นแบบนี้นะนี่นะขนาดตากลมไว้สักคืนหนึ่งนะนี่โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับ